ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เสียงเจ้าเจ้าพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่มาอีกแล้วครับ กลับมาแรงมา กับบ่มีหยังกลับมาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่า เป็นไดพี่น้องทางบ้านเฮาก็คืออากาศก็คือสิ สมใจแหละเนาะครับเนาะ สมใจแนวใดก็คือสิหนาวแล้วล่ะ อากาศก็คือสิเริ่มเย็นแล้ว นะครับ จังใดก็สร้าง เย็นบ่เย็นก็สร้างหนาวบ่หนาวก็ตามต้องเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่า ฮอดเวลาก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้สิเฮ็ดนี่ครับ นี่กบครับอันตัวหนึงสับแล้วตัวหนึงบ่ทันได้สับก็เอาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนว่านี่คือกบนะครับ กบลอกหนังครับอย่างดี เพิ่นบ่กินคันมีหนังเพิ่นก็บ่กินเพิ่นถ้าให้ลอกนะครับก็คือลอกหนัง มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยัง ผมสิเฮ็ดอ่อมกบแบบโบราณครับแบบสมัยอีพ่ออีแม่เฮ็ดให้กินพุ่นล่ะครับ แบบโบราณแนวใดอีกเนาะพ่อใหญ่อ้วนเอ้ย <laughs> กับโบราณแหละครับเบิ่งเด้อครับเด้อแบบโบราณแนวใด <coughs> เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นกบเบิ่งกบไปแล้วนี่ครับขาดบ่ได้เลยครับสูตรโบราณคือต้องใส่ปลาแดกบอง นี่แหละครับอ่อมกบสูตรโบราณต้องใส่ปลาแดกบองครับหนึ่งปลาแดกบองไปแล้ว นะครับ อันที่สองครับนี่ครับข้าวคั่วครับ เนี่ยครับสูตรโบราณเพิ่นเฮ็ดจังซั่นใส่ปลาแดกบองแล้วก็ใส่ข้าวคั่วอันนี้คืออ่อมด้วยครับอ่อมกบด้วยครับ มีหยังอีกนี่ครับตะไคร้ซอย หอมแดงซอย แล้วก็ต้นหอมครับต้นหอมซื่อๆบ่มีผักชีครับ อันนี้ครับนี่กับโบราณคือกันบักเขือขื่นครับกับบักแข้งนะครับใส่เข้าไป แล้วก็แม่นหยังนี่ชูรส อันนี้ผักอีเลิศครับผักอีเลิศแล้วก็ผักอีตูนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดถ้าสมมติว่าปลาแดกบองบ่เผ็ดนะครับหลังจากเฮาซิมแล้วก็ใส่พริกป่นเข้าไปครับสูตรนี้คือใส่พริกป่นนะครับเด้อ ใส่พริกป่นมันสิแซ่บนะครับ สูตรโบราณเป็นจังซั่นอีพ่ออีแม่พาเฮ็ด เอามาเบิ่งแล้วกันว่าพ่อใหญ่อ้วนสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าสูตรโบราณนี่มันสิแซ่บคือเว้าบ่ แต่ว่ามันแซ่บอยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมเคยกินแบบนี้มานะครับเดี๋ยวผมสิเอา กบนี่ไปสับซะก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปสับกบแป๊บเดียว เนี่ยครับแล้วล่ะครับพ่อใหญ่อ้วนสับมาเรียบร้อยนะครับสิพาไปเตาล่ะครับว่าสิเฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเตานะครับ ตามนะครับเนาะตามไปพุ่นเนาะบัดนี้นะ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องมาฮอดเตาแล้วก็ใส่ครับใส่ต้นหอม ใส่หอมซอยครับหอมซอย แล้วก็กระเทียมครับกระเทียม สิใส่น้ำมันพืชนิดเดียวนะครับนะเพราะว่าสิใส่แล้วสิเพื่อสิผัด เพื่อสิ ผัดนี่ให้หอมครับ เอาให้หอมเลยพี่น้องเอาให้หอมเลยชุยเลย ใส่กบลงไปครับใส่กบลงไป นี่สูตรโบราณเลยครับสูตรโบราณเบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่หยังบัดนี้ใส่ปลาแดกครับปลาแดกนี่ใส่หลายปานใด ก็ประมาณ นี่แหละครับประมาณ 2-3 ช้อนชานี่ช้อนโต๊ะครับนี่ครับใส่ไปหลด นี่ครับใส่ปลาแดกเข้าไป แล้วคั่วครับบัดนี้ คั่วครับคั่วปลาแดก ให้เข้ากับเนื้อเด้อครับเด้อให้เข้ากับเนื้อกบดีๆ นี่ครับ คั่วให้เข้ากันครับ สูตรโบราณจังซี่ล่ะครับใส่ปลาแดกบองครับแซ่บเด้อครับสูตรพวกนี้ ใส่ปลาแดกบองนี่แซ่บ ที่นี่ว่าคันมันบ่เผ็ด เฮาก็จังใส่พริกป่นอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ นี่ครับ หอมแล้วครับ นี่ครับต่อไปครับมะเขือครับ บักแข้งครับบักแข้งครับมะเขือใส่ลงไปเลยครับ ผัดไป บ่ได้ใส่เครื่องปรุงเด้ครับ ใส่แต่เครื่องหลักเครื่องปรุงบ่ทันได้ใส่ คั่วให้สุกซะก่อนใจเย็นๆครับ ที่นี่ก็ใส่น้ำไปจักน้อยหนึ่งนะครับใส่น้ำไปน้อยเดียวครับ สูตรเด็ดอันที่หนึ่งก็คือปลาแดกบองครับนั่นคือสูตรโบราณอีหลี ใส่ปลาแดกบองที่นี่สูตรต่อไปครับขั้นตอนต่อไปคือใส่ข้าวคั่วครับ นี่ครับสูตรเด็ดกับยูนี่ด้วยครับนี่หอมครับ แซ่บกับยูข้าวคั่วกับปลาแดกบองนี่แหละ นี่ครับใส่ข้าวคั่ว ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราใส่ข้าวคั่วแล้ว ข้าวคั่วแล้ว เราก็สิใส่ชูรสไปจักหน่อยครับ ใส่ไปจักหน่อยครับบ่ต้องใส่หลาย นะครับพอแล้ว อันนี้คือใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย เหลือแต่ผักครับอันนี้เหลือแต่ผักแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป บ่เป็นหยังครับเฮ็ดให้บักแข้งนี่สุกซะก่อนก็ได้ นะครับ อันนี้ใบมะกรูดกับบักพริกหน่วยครับ ใส่เข้าไป ใส่น้ำครับบัดนี้ ก็ใส่ให้น้ำหมด นะครับใส่บัดนี้ก็คือสิพอเลยน้ำ <coughs> หอมบ่พี่น้อง หอมบ่ครับนี่แหละคืออ่อมกบสูตรโบราณ บ่ทันได้แล้วเด้ครับเพราะว่าบ่ทันได้ใส่ผักแล้วก็บ่ทันได้ซิม นะครับบ่ได้ใส่ปลาแดกเพราะว่าเราใส่ปลาแดกบองไปแล้วนะครับ เนี่ย ขั้นตอนต่อไปครับนี่ครับ ใส่เข้าไปซะก่อน ผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศหอมครับสดใส่ผักอีเลิศแล้ว เนี่ยครับค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆใส่ไป บ่ทันได้ซิมครับบ่ทันได้ซิมใจเย็นๆ ซิมทีหลังครับ ปล่อยให้เดือดไป เหลือต้นหอมกับผักอีตูครับบัดนี้เหลือต้นหอมกับผักอีตู ขอซิมจังหน่อยนะครับพี่น้อง เด็ดขาดครับแซ่บเป็นแซ่บเลยพี่น้องเลย นี่แหละครับ ขันเฮาออม สูตรโบราณมันแซ่บโลด แซ่บแนวใดติ มันถือกินปลาแดกบอง ถือกินข้าวคั่วครับหอมอุ้ยแซ่บ บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับนี่พอดี ใส่ได้เลยครับใส่หอมได้เลย บ่ต้องใส่หยังอีก รสชาติใส่ได้ครับรสชาติใส่ได้เลยแซ่บแล้วนะครับ เนี่ยอาจจะใส่น้ำอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละครับเพราะว่ามันน้ำหน่อยโพด สิบ่ได้จำ นะครับใส่น้ำอีกนิดนึง ใส่น้ำอีกนิดนึงจบเลยครับ รสชาติใส่ได้แล้ว เนี่ยครับ เดือดบัดนี้ก็ใส่ ผักอีตูแล้วก็จบเลยนะครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง อีกสักเถื่อกันนะซิมอีกสักเถื่อ <laughs> ติดใจแซ่บให้ <laughs> เป่าเลยเด้อครับ นี่ไหมแซ่บให้พี่น้อง รสชาติกลมกล่อม <coughs> ขึ้นฮอดอีพ่ออีแม่สมัยนั้น ไปหน้าไปดำหน้าแล้วเราก็เฮ็ดให้กินเนาะอีพ่ออีแม่ก็ดีเฮ็ดแบบนี้แหละครับสูตรแบบนี้ล่ะ บักแข้งก็หาเก็บเอาบักเขือขื่นก็หาเก็บเอา ทุกอย่างนี่ปลูกเองเมิดแล้วก็เฮ็ดกินนะครับใส่ข้าวคั่วใส่ปลาแดกบอง สูตรนี้ก็สิเฮ็ดหลายแนวเด้ครับเหลือนกครับ อ่อมนกสูตรโบราณอ่อมปลาไหลสูตรโบราณอ่อมหนูสูตรโบราณ บ่ทันได้เฮ็ดครับ เดี๋ยวก็พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ก็สิทยอยทยอยทยอยเฮ็ดไปครับ เหลืออีกหลายแนวเนี่ยเดือดแล้วครับใส่ผักอีตูได้เลย <coughs> เนี่ยครับ ค่อยติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่เด้อครับเด้อก็สิเป็นออมหยังต่อๆไปก็ ไล่ๆกันเฮ็ดไปนี่แหละครับไล่ๆเฮ็ดไป พี่น้องอยู่ทางบ้านก็บ่ต้องคิดยาก เปิดพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่เบิ่งเลยครับอยากเฮ็ดหยังกินก็เบิ่งเลยบ่ต้องไปคิด เขาเอ้ยอยากกินนั่นบ่สิเฮ็ดให้กินข้อยสิเฮ็ดคือพ่อใหญ่อ้วนก็บอกเพิ่นไปนะครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านนะครับขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้นะครับขอขอบคุณ YouTube ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนเว้าเร็วจังหน่อยหิวข้าวครับเนี่ย มันหอมมันเป็นตากินนะครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ทางนนท์ทาง สหรัฐเด้อครับเด้อสหรัฐเกาหลีก็มาครับมากินกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ มาครับแซ่บครับแซ่บหอมครับเนี่ยเห็นไหมอ่อมกบครับอ่อมกบสูตรโบราณแซ่บอีหลี สำหรับมื้อนี้ พ่อใหญ่อ้วนก็ สิไปกินข้าวซะก่อนครับมันสุกแล้วก็สิให้เบิ่งจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้ตักใส่จานหยังเนาะครับเนาะเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ